สวัสดีจ้า มาแต่ไปเก็บผักค่ะ พวกเพิ่นเอิ้นผักหวานบ้าน ผักกั้นตงเนี่ยค่ะ มาลวกกินกับป่นเห็ดค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ทักทายกันเด้อค่ะเด้อ ยายสมสวรรค์ย่างไปหาเก็บผักค่ะ หากินนำฮั้วนำฮาวไปจั่งซี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่ง ถืกแดดแล้วกำลังสิยุบค่ะเนี่ย ค่ะ ว่าหันถ่ายออกสิบานๆ อยู่ค่ะ วันนี้ถืกแดดแล้วกำลังสิยุบ กำลังสิยุบจ้ะค่ะ กำลังเป็นดอกหลายๆ ค่ะ เพื่อนบ้านเพิ่นปลูกไว้จ้ะ หากินนำฮั้วนำฮาวไปสำหรับพี่น้องป้องปาย สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นผ่านสะออนผู้เพิ่นได้เงินค่ะ เพิ่นเอาเงินมาให้โชว์ โอ้ย เงินให้อากาศได้แล้วพี่น้อง เพิ่นว่า เจ้าของจากยามใดก็สิได้โชว์ให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่งได้ 4 เหรียญค่ะ สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ่ถอยดอกค่ะ ไปคือเก่าไปเรื่อยๆ จ้ะ ปีใดปีใดก็ได้สร้างหัวเนาะค่ะเนาะ สู้ไปสู้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ